สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำแกงส้มกันนะคะ แกงส้มมะละกอกับมะเขือจาน น้ำแกงอร่อยเข้มข้น รสชาติกลมกล่อมกำลังดี ทำง่ายมาก อุ่นข้ามวันยิ่งอร่อย นี่เป็นพริกแกงตำเองนะคะ เอาไปแช่ช่องฟิตไว้ พอจะทำแกงก็เอาออกจากช่องฟิตได้เลย ใส่ปลาลงไปจะเป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ เอาไปต้มให้สุกก่อน แล้วก็มาตำรวมกับพริกแกง จะทำให้น้ำแกงมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ตำปลาให้เข้ากับพริกแกง ให้เป็นเนื้อเดียวกับพริกแกง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ตักออกจากครก เดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อต้มน้ำกันนะคะ ส่วนพริกแกงที่ติดในครกนี้เสียดาย ก็เอาน้ำใส่นิดหน่อยไม่ต้องเยอะ แล้วก็ละลายพริกแกงให้เข้ากับน้ำ นำมาเทใส่ในหม้อที่เราต้มน้ำเอาไว้ พอใส่เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เราตำ แล้วก็ละลายพริกแกงให้เข้ากับน้ำ ไฟตอนนี้ก็เปิดใช้เป็นไฟแรงได้เลย คนไปเรื่อยๆให้พริกแกงเขาละลายเข้ากับน้ำก่อน พอเข้ากันดีแล้วก็ปรุงรสได้เลย ใส่น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว ใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ แกงส้มก็จะมีรสเปรี้ยวหวานเค็ม จากนั้นก็ใส่มะละกอ แล้วก็ใส่มะเขือตำลงไปได้เลยค่ะ มะเขือที่เราใช้นี่เป็นมะเขือจาน ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้ก่อน พอจะมาใส่หม้อแกงก็ล้างน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็นำมาใส่รวมกับมะละกอได้เลย แล้วก็ใส่มะเขือตอนน้ำแกงเดือดจัด ใส่ลงไปแล้วก็ให้เขาสุก มะเขือก็จะไม่ดำ ตามด้วยเกลือป่น เกลือป่นนี่ใครจะนำไปใส่ตอนที่ใส่น้ำปลาน้ำตาลตอนแรกก็ได้นะคะ ต้มไปแบบนี้เรื่อยๆก่อน ให้มะเขือกับมะละกอเขาสุกใสขึ้นมา พอดูว่ามะเขือกับมะละกอเขามีความใส สุกขึ้นแต่ยังสุกไม่เต็มที่ก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปได้เลย น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นเลยนะคะ ถ้าใครคั้นเองก็ทยอยใส่แล้วก็ลองชิมดูก่อน เพราะถ้าน้ำมะขามเปียกที่เราคั้นเองความเข้มข้นก็จะไม่เท่ากัน น้ำมะขามเปียกอย่าเพิ่งใส่พรวดลงไปทีเดียวหมด ใส่แล้วก็ลองแตะชิมดู ถ้ายังไม่มีความเปรี้ยวก็ค่อยๆใส่ลงไป พอน้ำแกงเข้าที่แล้วอร่อยลงตัว ก็ใส่กุ้งลงไป ถ้าใครไม่ใส่กุ้งใส่เป็นปลาไปก็ได้ ใส่กุ้งสดเราจะใส่ทีหลังสุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เคี่ยวนานจะทำให้กุ้งเนื้อเขาแข็ง แล้วก็จะไม่อร่อย เวลาใส่กุ้งต้องให้น้ำแกงเขาเดือดจัดแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลงไป ใส่แล้วก็อย่าเพิ่งคนนะคะ กดๆให้กุ้งเขาจม เพราะถ้าคนก็จะทำให้น้ำแกงเหม็นคาว ให้น้ำแกงเดือดสักพักให้กุ้งเขาสุก ก็ปิดเตาแก๊สได้เลย พอสุกดีแล้วก็ปิดเตาแก๊สได้ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ร้อนๆ น้ำแกงเข้มข้น รสชาติ3รส เปรี้ยวหวานเค็ม กินกับเครื่องเคียงปลาเค็มทอด หรือว่าไข่เจียวทอดร้อนๆ ทานคู่กันอร่อยดีนะคะ ยิ่งถ้าอุ่นข้ามวันเนี่ยจะยิ่งอร่อย น้ำแกงเขาจะเข้มข้นเข้าเครื่อง เข้าเนื้อ มะละกอเขาก็จะนิ่ม มะละกอมะเขือก็จะนิ่มนวลน่ากินมากยิ่งขึ้น ลองทำดูค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยาก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ